ตอนนี้ในช่วงโควิด สิบเก้า หลายหลายท่านอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างบ้าง น้องๆที่กำลังเรียนอยู่ก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของการไปเรียนทั้งหลายนะครับ แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี้ในเรื่องของโควิด มีหลายๆอย่างที่เราจะต้องปรับตัว วันนี้โลกเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็ว มีการ disrupt จากหลายๆอย่าง เรารู้จัก เอ ไอ เรารู้จัก เอ อาร์ แล้ว เทคโนโลยีกำลังเข้ามาทำให้เราทำงานยากขึ้น ทำงานง่ายขึ้น เรื่องของ เอ อาร์ การ present หรือโลกเสมือนจริงที่มันเป็นเทคโนโลยีทำให้ตอนนี้คนที่เป็นเซลล์คนที่ทำการ present บางครั้งอาจจะสามารถ present ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปเจอตัวจริงๆ เรื่องของ Big Data เรื่องของ New Normal ที่วันนี้คนเริ่มไม่อยากเจอกัน หลายๆอาชีพเริ่มหายไปจากโควิด มีการประมาณการกันว่าหลังจากโควิดจบแล้วเนี่ยประเทศไทยจะมีคนที่อาจจะต้องกลายเป็นผู้ว่างงานถึง เจ็ดแปด ล้านคน หรือแม้แต่น้องๆที่กำลังจบเองเนี่ย สี่ถึงห้าแสนคน จะหางานได้ยากขึ้นไหม อันนี้แล้วแต่ต้องใช้ความสามารถตัวเองมากขึ้นมากขึ้นนะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อหนังสือเรื่อง The Future Catch You เมื่ออนาคตไล่ล่าคุณ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราสามารถมองได้ว่าในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราน่าจะเป็นคนที่ได้เปรียบ ถ้าสมมติว่าเราประมาณการได้ว่าวันนี้จะเกิดโควิด ทำอะไรที่เกี่ยวกับดิจิทัลมากขึ้น เราเรียนรู้ตรงนี้มาก่อน เราก็จะได้เปรียบ ถ้าเราสามารถรู้สามารถประมาณการได้ สามารถ forecast ไว้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า เราจะไปเตรียมตัวที่ตรงนั้น อันนี้คือสิ่งสำคัญอาจจะเป็นเป็นทักษะทักษะหนึ่ง ถ้าสมมติเรามีเราก็น่าจะสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ